สวัสดีครับ ผมวิเศษถนัดปอกครับ วันนี้จะพามาทำกระทงจากกะลามะพร้าวครับนี่ จากมะพร้าวนะครับ คลิปที่แล้วทำกระทงจาก เปลือกแตงโมครับ ดีเลยครับลอยได้ครับยอดเลย วันนี้จะพามาทำกระทงจาก กะลามะพร้าวครับ จะทำได้ไหม ลอยได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้จะทำกระทงกะลามะพร้าวให้ดูนะ อันดับแรกนะครับ กระทงจากกะลามะพร้าวเราเลือก มะพร้าวต้มก่อนนะครับ ตามท้องตลาดนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับมะพร้าว ต้ม ลูกทรงกลมเหมือนลูกบอลนะครับ ถ้าเป็นทรงแบบนี้มันจะลอยน้ำ ถ่วงได้ครับลอยได้ตรงเลี้ยวมันจะลอยไม่ได้ครับ นี่ฮะเลือกมะพร้าวได้แล้วฮะ เสร็จแล้วเรามาเคาะครับ เคาะส่วนที่เป็นตานะครับ ตามันแหลมๆมันจะมีส่วนที่ตา เคาะส่วนที่เป็นตา เห็นไหมเคาะเป็น วงกลมนี้นะครับ พอได้เป็นวงกลมอย่างนี้เรา เอาเนื้อออก เอาน้ำออกเอาเนื้อและน้ำออกนะครับ ออกเสร็จแล้วก็เป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ มาเคาะอีกรอบหนึ่ง เคาะแบบเดิม แล้วก็แบบฝีมือหน่อยนะฮะ คนที่เคยเคาะเคยขาย มะพร้าวต้มนะครับก็จะเคาะ ง่ายครับ มีเทคนิคเนี่ย เคาะไม่แรงนะครับเกินไปพอดีพอดีน้ำหนักเคาะ พอย้ำที่เดิม ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ เห็นไหม เราแกะ เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เหลือเนื้อไว้ เราไม่เคาะทิ้งหมดนะครับเหลือเนื้อไว้ทำเป็น กลีบนะครับ กลีบกระทงนะครับ ตรงนี้ตรงเนื้อมันนี้ เดี๋ยวไปทำกลีบเลยครับ แต่ก็เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกับแตงโมนะครับเป็นสามเหลี่ยม นี่เห็นไหมกลีบมันจะเป็นอย่างนี้ครับสามเหลี่ยมวางมาเลย กลีบกระทง กะเอานะขนาด ทำ กลีบมันคล้ายๆแตงโมนะครับ กระทงแตงโม เรียบร้อย นี่ สวยเลย ทำกลีบแตงโม ทำกลีบมันครับ กลีบกระทง ทงมะพร้าวนะครับ ข้างก็จะเป็นแบบนี้ กลีบกระทง หรือจะใหญ่ไปหรือเราจะทำให้มันเล็กกว่านี้ครับแล้วก็เราก็มาตัดออกอีกครับ ดูแล้วแต่คนชอบนะครับ นี่แล้วก็ตัดออก ตัด จะได้เป็นอันเล็กนะฮะนี่อันเล็ก อันนี้มันใหญ่ไปใช่ไหม ใหญ่ไป แล้วก็ตัดให้เป็นอันเล็ก ได้ โอ้ยเห็นไหมเรียบร้อยแล้วเป็นอันเล็กแล้ว เล็กจะสวยอันกว่าอันใหญ่ เพราะเราหลักแปลงใหม่นะครับตัดออกให้มันเล็ก ยอดเลยสวยสวยสวย อันดับต่อไป ใส่ดอกไม้ธูปเทียน นี่ ดอกไม้ธูปเทียน ธูปสามเล่มนะครับสามเล่มแล้วก็เทียนหนึ่งเล่มครับ ลอยกระทงแล้วก็ใส่เทียนลงไป เรียบร้อยนะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กระทงจากกะลามะพร้าวนะครับ สวยไหม กลีบก็สวย เห็นเนื้อมะพร้าวนะครับกลีบสวย กลีบคล้ายๆ เปลือกแตงโมนะครับ เดี๋ยวเอาลงไป ดอกไม้ลงอีกให้เห็นดอกไม้ แค่นี้โอเคอ่ะ ใช้ดอกบัว สวยไหมครับ ดอกทัน บานไปรู้โรยก็ได้ครับดอกไม้ใช่ไหม ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทำให้ดู ใครที่ว่าคิดว่าไม่ยากนะครับทำตามได้ครับ แต่สำหรับผมเนี่ยก็ไม่ยากหรอกมันยากตรงเคาะ แต่ความชำนาญจริงๆเคยขายมะพร้าวเนี่ยเคยเคาะทุกวันมาแล้วเรา พอเคาะแล้วมันจะแตกตรงนี้เนื้อมันจะขาดออกไปเห็นไหม นี่วิธีนี้จะยากจากตรงนี้แหละ แต่ ไม่ยากเกินความสามารถนะครับตั้งใจแล้วครับ ลองทำดูครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะทำได้ไหมจะลอยได้ไหมทำเสร็จแล้วต้องทดลองเอาไปลอยดูครับ ถึงจะสำเร็จครับถึงว่าจะทำได้ ทำเสร็จแล้วต้องลองดูครับ ลอยได้ไหม เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าจะลอยได้ไหม นี่เรามาลอยดูครับ กระทงกะลามะพร้าวนะครับผมมาลอยดูครับทำเสร็จแล้ว ลอยได้ไหม ชึบโอ้โห ลอยได้นะครับผมห่างน้ำมากเลย ดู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  สามารถลอยได้ครับ เนี่ย ลอยไปเอาไปลอยใหม่ครับ ลอยให้ดูใหม่ ต๋อมแต้มต๋อมแต้มนี่ หมุนดู โอ้โห ไม่จมนะครับ เป็นอะไรที่ไม่จมนะครับ เพราะว่าห่างน้ำเยอะมากครับนี่ ลอยได้สบายครับ สุดยอดครับ สุดยอดดี กระทงจากกะลามะพร้าว เอามาลอยสามารถใช้ได้ครับ ดีเลย ลอยน้ำได้ครับผมเอามาทดลองดูแล้ว นี่นะของผักตบนี่แหละครับ สุดยอดจริงๆครับ มา นิ่งเลย นิ่งเลย หมุนก็ไม่จมครับ ใช้ได้ครับ ใครจะไปลองทำตามดูนะครับ ใกล้ลอยกระทงแล้วนะวันที่ 7เนี่ย นี่ก็21